สวัสดี เป็นทางการนะคะ แม่น้อยสะกิดข่าวเก้า จะมาพูดเรื่องทำธุรกิจเนาะธุรกิจขายตรง คือ แต่ก่อนแม่น้อยก็เคยทำหลายบริษัทนะ คือ เราไม่มีธุระอะไร เราไม่มีงานการ เราทำเพราะตอนนั้นเรามันเหงา อยากจะพบเพื่อนๆเนี่ยก็ไปโน่นไปนี่เออเราทำธุรกิจขายตรงแม่น้อยเคยทำรู้สึกว่าจะเป็นประมาณ โอ้หลายบริษัท เริ่มแรกที่แม่น้อยทำบริษัทแรก คือสุเหรียญสุเหรียญเออก็ค่าสมัคร ค่าสมัคร ค่าอืมอะไรต่ออะไร ก็ตกประมาณร้อยกว่าบาทค่าสมัคร เขาก็ให้หนังสือตัวอย่างสินค้ามาให้เราเล่มหนึ่งอืมคู่มือคู่มือ แล้วก็ เราเราก็ทำทำไปประมาณ ไม่ถึงปีแม่น้อยทำทำไม่ถึงปีก็ได้ยอดได้ขึ้นขึ้นตำแหน่ง ขึ้นตำแหน่งมาตำแหน่งหนึ่ง แต่เราเราไม่ได้ไปลงทุนลงฮอนอะไรนะ เราเราชวนเพื่อนๆมาทำด้วยกัน คือใครพอใจทำก็ทำ อันนี้มันอยู่ที่ตัวของเราเอง สมมุติเราขยันเราได้จริงๆ ถ้าตื่นเช้ามาเราวางแผนเนี่ย เราจะไปบ้านหลังนั้นแหละ เออ ไปคุยที่เรารู้จักเพื่อนๆหรือพี่น้องเรา เอาไหมสมัครซื้อของกินไหม เออ คือเราสมัครถ้าไม่หวังไม่หวังแบบ อ่า ขยายเครือข่าย เราสมัครซื้อกินไม่เป็นไร เราก็ได้ลดอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ราคา หนึ่งร้อย บาท เราได้ แปดสิบ บาท อืมไม่น้อยทำมาหนึ่งปี ของเขาก็โอเค กาแฟก็โอเค ทุกทุกอย่างโอเคหมดค่ะ ของเขามีสินค้าทุกอย่าง อืม พอไปไปมามาก็ไปสัมมนาจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไปนอนทีละคืนสองคืนอ่ะ ไปโคราชบ้างกรุงเทพบ้าง ทุกทุกที่จัดอุดรบ้างเงี้ยแม่น้อยก็ได้ไปกับเขา ต่อมาแม่น้อยก็ออกมา วันนี้มาทำกิฟฟลิน กิฟฟลินนี่ได้ขึ้นตำแหน่งตำแหน่งสองตำแหน่ง ได้เงินจริงๆ อันนี้แม่น้อยก็วางแผน <coughs> คือไม่ได้ชวนเขามาทำ แต่ชวนเขาสมัครซื้อของใช้ในครัวเรือน แม่ไปแม่น้อยเนี่ยบางแผน ตื่นเช้ามาแม่น้อยจะไปหาใครดีวะ ที่เราจะจะได้ลูกค้าที่มี power หน่อย อืม แม่น้อยก็วางแผน หนึ่งละไปบ้านเพื่อนแฟนที่เขามีฐานะ หนึ่งละเพื่อนเรา เออแม่น้อยก็ไป เช้าเช้าหนึ่งจะได้สามสามคนลูกค้าแม่น้อย กิฟฟารีนนี่จะมีเครื่องปรับอากาศ จะมีเครื่องกรองน้ำมีอะไรต่ออะไร ไปหาไปบ้านแฟน ไปบ้านเพื่อนของแฟน เขาก็รวยใช่ไหม มีฐานะ แบบร้านใหญ่ก็แล้วกัน ระดับร้านทองก็มี ระดับแบบทุกอย่างอ่ะใหญ่มาก เออ เราเข้าไปนี่ปุ๊บ อืมไอ้เนี่ยอ่า สมัครซื้อซื้อไว้ใช้ในบ้านไหม เออ เขาก็ขอดูบัวชัวเรา อืม เออ อันนี้โอเคนะ ของเขามีอยู่แล้ว แต่คำเกรงใจของคนที่เราบากหน้าไปหาเขา เขาก็ช่วยเหลือเรา เขาก็สั่งให้เราอะสั่งแล้วเราเราก็ได้เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย เออ บางคนนะ ซื้อให้ซื้อให้แม่น้อยเนี่ยแบบไม่ได้คิดคือเขาสมัครซื้อของเฉยๆ เขาไม่สมัคร เพราะแบบว่าขยายเครือข่าย สมัครซื้อกิน ซื้อกาแฟ ซื้ออาหารเสริม ซื้อปุ๋ยมันมีทุกอย่างในกิฟฟารีนสนุกสนานทำกิฟฟารีนไปเที่ยวกรุงถอกกรุงเทพโอ้ยจัดงานนักร้องดารามาเยอะแยะ แต่เราไม่ได้ไปหลอกใคร ใครพอใจทำก็ทำ ใครไม่พอใจก็ไม่เป็นไร เออ เอ็ม วี กิฟฟารีนซูเหรียญแล้วก็อะไรอีกล่ะ กาแฟ เออ กาแฟที่ อันนี้ก็กาแฟนี่ได้จริงๆ มีญาติแม่น้อยเนี่ยเขาทำสองผัวเมียเขาเกษียณแล้วเป็นครูเกษียณผู้สูงอายุ เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะเขาเป็นหัวหน้าทีม สิ้นเดือนมานี่ เครือข่ายของเขา สายนี้ก็ซื้อ สายนั้นก็ซื้อมันมันแผ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย บัดนี้คนที่เป็นแม่ทีมอ่ะได้เปรียบเพราะอะไรรู้ไหมเครือข่ายเขามันเยอะ เออ แล้วก็คนเราขยันได้ ได้จริงๆ ขยันไปบ้านโน้นบ้านนี้ ไม่สมัคร สมมุติเขาไม่สมัครเขาไม่พร้อม เราไม่ต้องบังคับเขา เราเอาสินค้าของเราไปด้วย กาแฟอะไรต่ออะไรติดกับติดติดรถไปด้วย เขาไม่สมัคร อืมเอาลองซื้อกินซี่สักห่อเงี้ย เออ ซื้อซื้อซื้อกับเรากินเราก็ได้เปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะเราเป็นตัวแทน แต่ถ้าเขาสมัครกับเรา เขาไปซื้อของเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย ราคาร้อยบาทเนี่ย ก็ได้ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย กิฟฟารีนนี่แม่น้อยทำ เดี๋ยวนี้อุบัติเหตุแม่น้อยก็ยังได้นะ แต่เดือนหนึ่งเรารักษายอดได้ประมาณสามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทนี่มีประกันด้วยนะ ประกันอุบัติเหตุเอ่อ อุอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆอ่ะ ถ้าไปโรงพยาบาลก็รักษาฟรี อืม นี่แหละมันดีอย่าง กิฟฟลินไม่มีไม่มีไม่มี จะสูญหายเราสมัครตอนนั้นก็อยู่ชั่วนิรันดร์เลย ชื่อเราก็ยังอยู่ในนั้น เวลาเราไปซื้อ ซื้อครบสี่ซาห้าร้อยเนี่ย เราได้เปอร์เซ็นต์ แบบลูกทีมเราไปซื้ออย่างเงี้ย มันก็เข้ามาหาเราบางทีก็ได้รับทีละสี่ซาห้าร้อยทีละพันอย่างเงี้ย ถ้าเราไปซื้อของใช้ ยาสีฟันเอย แชมพูสระผม ยาบำรุงอะไรต่ออะไรปุ๋ย ปุ๋ยก็มีกิฟฟลิน มีทุกอย่าง เครื่องกรองน้ำ เครื่องปรับอากาศมีหมด คือ กิฟฟลินมีแบบเยอะแยะแต่ แต่คนใครทำได้จริงๆ อันนี้เขาไม่ได้หลอกไม่ได้ต้มไม่ได้ตุ๋นคนพอใจทำก็ทำ แต่แม่น้อยเนี่ย พอใจไปไปสมัครเอง เพราะเราเห็นว่าเราสั่งซื้อกับเพื่อน มันใช้ดี มันใช้ดีแบบ ยังไงล่ะ คือมันดีอ่ะ เนี่ยแม่น้อยซื้ออย่าง ของเขามันมันมีคุณภาพของกิฟฟลินอ่ะ เดี๋ยวนี้แม่น้อยยังได้เงินกินอยู่นะ แต่เราไม่ได้ไปทำแต่เราเวลาเราไปซื้อของ เนี่ยเห็นไหม กิฟฟลินเนี่ย นี่ ก็แต่ลูกแม่เนี่ย เวลามันของของเขาเนี่ย เนี่ย มันมีคุณภาพแล้วก็ เราซื้ออะไรมากินมันมันรู้สึกว่ามันโอเคอ่ะเออถ้ามันโอเคเราก็ใช้อย่างเงี้ย เราไม่ได้หวังหวังหวังรายได้อะไร แต่เราหวัง หวังสมัครซื้อซื้อกินอย่างน้อยๆเราได้ตำแหน่ง เราก็ยัง เราก็ยังได้แบบไปซื้อของมาใช้เนี่ย ยาทาผิวแชมพูสระผมยาสีฟันมี มีทุกอย่างเลย ถ้าไม่ขี้เกียจได้จริงๆ ทุกคน อ่า บางบางบริษัทเราก็ไม่รู้เนาะแต่แต่อันนี้ เขาขายตรง ใครขยันได้ ใครไม่ขยันก็ไม่ได้แค่นั้น คือแม่น้อยสมัคร ไม่ไม่ได้หวังผลประโยชน์ สมัครซื้อของใช้ในครัวเรือน เออ มีฮอดข้าวสาร เออ คิดดูเอากันแล้วกัน มีทุกอย่าง กาแฟ อะไรต่ออะไรมีอ่ะ คือ แทบจะครบในบ้านเราเลยแหละ อืม อันนี้เราเราไม่ผิดเราไม่ได้ไปหลอกลวงใคร เราไปสมัครเพราะความสมัครใจของเรา สมัครใจซื้อของใช้ในครัวเรือน เครื่องกรองน้ำอะไรต่ออะไรมีหมดสารพัดอย่างกิฟฟลิน โอเคนะคะ มันยาวไปแล้วแม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ไม่มีสาระ ขอบพระคุณมาก ๆ ทุกคนนะคะ เอาเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น